สวัสดีทุกคนผมเจนเอง คลิปนี้แล้วก็อยู่ที่เกม Moonlighter เช่นเคยฮะ เธอคนนี้ก็มายังรอผมเหมือนเดิมเนาะ อ่าผมเพิ่งไปฟาร์มมาใช่ป้าเมื่อครั้งที่แล้ว มีแค่เลือดป้าที่ผมต้องเอาไป โอเค ซึ่งตอนนี้ของผมต้องอัปเกรดอยู่นะ รวมถึงชุดเกราะด้วยเพื่อที่เราจะไปต่อกรกับ ตัวของ dungeon ขอดูของลุงก่อน ผมลืมไปแล้ว ก็ผมเป็นเกาะที่ดีที่สุดในเกมนี้แล้วเนาะใช่ใช่ใช่เกาะผมเป็นเกาะที่ดีที่สุดแล้ว ตอนนี้ผมขาดแค่ตัวของหอกตัวนี้ฮะ ที่ยังไม่มีตังค์จะอัพ งั้นผมไปลง dungeon ดีกว่า เดี๋ยวตอนเช้าผมมาเปิดร้านหาของดีกว่าฮะ นี่เทคโนโลยี dungeon มี โอเค แทงไม่โดน ไอตัวนี้มันตัวเสกชุบเนาะ ผมอยากได้ของที่มันกัน electric จังเลย มีอีกไหมไม่ใช่ มีอะไรแหวนที่มันกัน electric จังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหากล่องที่มันเป็นกล่องแบบระดับสีม่วง yes sir มีฝั่งนู้นยังไม่ได้ไป หอกผมตอนนี้มัน enchant ยังไม่เต็มใช่ปะ ใช่เป็น enchant แค่ขั้นหนึ่งเอง ผมขาด enchant อีกต้องสองขั้นนะ แต่ตอนนี้มันก็แรงสุดขั้วนะ แต่มันจะสุดขั้วนะ ถ้าเกิดมัน enchant ขึ้นถึงระดับสองระดับสามอ่ะ มันน่าจะแทงว่าพวกนี้สองทีน่าจะเดี้ยงแล้ว โอเค กิ้งทัน อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะพวกนี้เดี๋ยวรอมันมา stack กัน วิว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  เดี๋ยวผมก็จะทำห่ออีกออกหนึ่งใช่ปะใช่ใช่ใช่ผมต้องการแค่เงินเนาะ แต่ ขอเอาไป enchant ก่อนแล้วกัน เงินน่ะ โอเค โอเคตายแล้วฮะ ชุดนี้ก็ตายแล้ว รุนแรงเหมือนกันด้วยนะผมเนี่ย ไปด้วยความรวดเร็วฮะ อย่ารัวช้า โอ้ลืมไปว่าไอ้นี่มันมีเสกอันนี้ด้วยดีกว่า ด่านนี้มันยังไม่เคยเห็นบอสเลยนี่ โอ้ถึกโคตรด้วย ผมก็ถึกมันนะเว้ย เกาะผมมันระดับสูงสุดแล้วนะ อืม ผมเป่าหรือว่ามันถึกวะ ผมแทงมานานแล้วนะ ระวังนะฮะ ชุดท้ายแน่ไปแล้วฮะ โอ้ จะว่าเหนื่อย โอ้โห ตอนนี้ผมกำลังอัดอยู่นี่ฝนตกเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าเสียงจะเข้าไมค์มากน้อยแค่ไหนด้วย ตกหนักด้วยนะเนี่ยนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนด้วยฮะเนี่ย ตกกันไม่เว้นวันเลย เออ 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 ผมไม่รู้ว่าไมค์ที่ผมใช้เนี่ยเสียงมันเข้ามากน้อยแค่ไหนนะ ผมเพิ่งเปลี่ยนไมค์ใหม่ฮะ ไม่รู้ว่าเสียงมันดีขึ้นหรือแย่ลง แต่น่าจะดีขึ้นแหละ ไม่งั้น ไม่งั้นผมคงไม่เปลี่ยน <laughs> เอ่อ อ่ะ ห้องนี้ห้องสุดท้ายแล้วกัน เพราะของเริ่มเต็มแล้ว ไม่รู้จะยัดอะไรเข้าไปข้างในแล้วฮะ โอเค มันตัดไม่ได้ผมก็ เอามาทิ้งเลย เอาเงินดีกว่าฮะ ไปกลับ กลับมาที่เช้าที่สดใส ผมคุยกับเขาได้หรือยัง ยังไม่ ยังไม่ว่างอีกเหรอ แป๊บนึงผมลืมดูของเลยว่ะ ผมลืม ผมจำไม่ได้แล้วว่า ไอสิ่งที่เรียกว่าหอกมันใช้อะไรครับบ้าง เผื่อผมจะหลงเอาไปไปอัพนะ ก้อนกลมๆกับแผ่น โอเค ไอ้กลมๆกับแผ่น โอเค เปิดร้านกันเลยดีกว่า ผมต้องนั่งกำหนดราคาของก่อนเนาะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยรู้ราคาเรทที่ผมวางเนาะ เขา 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 เขาจะได้ไหมนี่ฮะ คนนี้มาทำอะไรอะ ไม่มี ผมไม่ได้เก็บไว้เลยดิ ผมจำไม่ได้ผมรับ quest ใครไปบ้าง ฮ่า ถูกไป โอเค ไม่เป็นไรฮะ เอาไปเลย เจ็ดพัน ถูกไปปะ โอเค เจ็ด เจ็ดพัน ราคาค่อนข้าง ปานกลาง ปานกลาง ผู้ใหญ่ซื้อได้ เด็กซื้อดี แต่ไม่รู้ เอ้า งงฮะ ซื้อเลย เหมือนถ้างงเราต้องมาคุยกับเขานะครับ เพื่อที่ให้เขาไอ้นี่ กดซื้อของ สรุปรายได้ทั้งหมดวันนี้ประมาณ หนึ่งจุดสาม เอ็ม โคตรรวย ไป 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 หลบทางไปเศรษฐีจะเดิน potion เดี๋ยวค่อยซื้อนะ potion เหลือขวด ขอ enchant ก่อน ทำการ enchantment ใช่หออันนี้ปะหอนี้แหละ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง แล้วก็ตาลครับ ผม enchant ชุดต่อได้เลยปะ ผมต้องไม่ ผมไม่ ผมไม่มีหินเปรตนี่แล้ว ผมเอาไปขายไปแล้ว <laughs> อ่าผมกดเลือกขวดใหญ่มาไว้เลยดีกว่าวะ ผมกินขวดใหญ่อยู่ปะใช่ใช่ใช่ผมกินขวดขวดใหญ่สุดเลย สี่ขวดเนาะ ไอ potion ระดับสี่ อ่ะ แล้วก็ไปเก็บไอ้เจ้าหินอัปเกรดครับผมจะเอา enchant เจ้าตัวของ ชุดเกราะผมแล้วก็ทำหอกอันสุดท้ายเลย ผมจะต้องมีรายค้าอังคาฮะจะได้ขายได้ทุกอย่าง ไปลง dungeon กันอีกสักวันดีกว่าฮะผมต้องการเงิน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  ตอนนี้ไม่ต้องการเงินแล้วต้องการตัวสีเรียกว่าของเอาไว้ enchant ซะมากกว่า อืมอืมเออ โอ้โห แรง ไอ้พวกตัวแดงนี่ขอสามทีพอ นี่ไง drop แล้ว drop แล้ว ไม่นะสายไฟ เคเคตอนนี้ค่อนข้างที่จะ happy แล้วฮะเนี่ย พวกมอนระดับนี้ผมแทงสองทีร่วงแล้วเหลือแค่ต้องอัปเกรดเกราะแค่นี้เราก็จะสุดยอดแล้วฮะจะเป็นหนึ่งในใต้ล่าแล้วจะไม่มีผู้ใดเทียบเคียงเราได้ฮะ ได้อะไรอะ ไม่ได้อะไรเลยเหรอ อืมอืมอืม แค่แรงปิดปิดบอสได้เร็วมากแต่ไอตัวสองอะมันถึกมากเลยอะกว่าจะปิดได้ก็ใช้เวลาอยู่อะ ผมโดน damage จากอะไรอะ ผมผมอยู่ใกล้มันเกินไปไปแล้วมันแบบหม่งผมได้ ผมน่าจะอยู่ใกล้มันเกินไป หลบก่อนฮะ โอเคน่าจะโดนนี่แหละ เนี่ยน่าจะโดนมันตอนมันเปลี่ยนฟอร์มหมุนๆฮะ ถ้าเกิดอยู่เงี้ยมันจะไม่โดนแต่ถ้าตอนที่มันเปลี่ยนฟอร์มแล้วหมุนตัว มันอาจจะมี damage ฮะ โอ้ไร้กาด เลือดเรามาจำกัดใช้ห้าครั้งเนาะตอนห้องบอสเพราะมันเปิดกระเป๋าในนั้นไม่ได้ ไอตัวนี้มันตัวชุบเพื่อนอะผมต้องเคลียร์มันก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันชุบเพื่อนมา อันนี้กล่องทองนี่มีโอกาสเจอของดีๆเยอะนะเนี่ยเครื่องจักรประตูวาร์ป รูบิก teleport ไปกลับบ้านก่อน กลับเตรียมของกลับมาใหม่ฮะ เดี๋ยวผมจะเอาเงินไม่ใช่สิเอาจะเอาของไปฝากลูกจ้างผมขายนะเพราะตอนนี้ไม่น่าเช้าพอดี ผมจะวิ่งไปอัปเกรดของก่อน โอเคงั้นช่างมันอัปเกรดดีกว่าฮะ อัปเกรดได้แค่ขั้นเดียวเอง สุดแล้ว ผมเหลือขวดเลือดโอเคผมอันนี้ก่อนเอาเลือดเพิ่มก่อน อ่ามานี่ อ่ะกล่องมา เอาไปหมดเลยแล้วก็ยาคืนมา โอเคลุยไม่ตายวันนี้ก็ตายวันหน้าฮะเรา แต่ถ้าแต่ถ้าเข้าไปตอนนี้ก็คือตายตอนนี้แน่ <laughs> อย่างนั้นผมก็เอาของมาเก็บหมดแล้วเหรอวะมันไม่น่ามีอะไรน่าเสียดายละ นอกจากชีวิต มาแล้ว มาสู้กัน ว้าว สายฟ้ามีปากอะนะ มันไม่มีปากด้วยอะ ว่ามันแตกมาจากไอ้นี่แล้วฮะเนี่ย หายไปแล้ว ทำอะไรอะ อ๋อพื้นสายฟ้า ผมบอกแล้วมันต้องใช้อันนี้เว้ยแหวนสายฟ้าจริงด้วย อุ๊ยติดตามด้วยฮะ อ๋อมันจะโผล่ไปตามสถานที่ฮะดูตรงหมุดฮะมันจะมีหมุดสายฟ้าอยู่ไอ้เจ้าตัวนี้คือพลังงานเนาะ เฮ้ย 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 เฮ้ยผมแทงพลาดนะ มันติดตันด้วยอ่ะ เออฟื้นฟื้นสายฟ้า ตัวนี้ดูเหมือนจะไม่ยากเลยฮะ มันจะมีเฟสสองปะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ อ๋อมาดิแทงเลยก็ได้เนี่ย ตาย <laughs> มีมีมันมีมันมีเฟสสองเหรอ อ้าว <laughs> เอ้าตัวนี้มันง่ายจังอะ กล่องเปิดแล้ว เริ่มยังไม่ลดสักแอะเลยอะ ได้แหวนใหม่มาด้วย บูทฮิลครับ ใส่แทนแหวนโกเลมได้เลยมันโหดกว่า มั้ง มาละ กลับบ้านกันเลย บอสโดนผมตบ ด้วยความง่ายดายมันน่าจะเก่งที่ลูกน้องระหว่างทางมาหรอมั้ง แต่ก็อย่าลืมนะผมกลับบ้านได้อะด้วยการใช้ประตูวิเศษ โอเคกุญแจทั้งสี่ก็อยู่ในตำแหน่งของมันแล้วฮะ ปลดล็อกประตู ผมสามารถไปลุยต่อได้เลยนะ เนี่ยทุกคนสามารถไปลุยต่อได้เลยเว้ยผมเก็บของก่อนนะ อ่ะ เธอแน่ขายของผมละ ดูซิได้ได้มาเท่าไหร่ ได้มาสองแสนกว่าเองเหรอ สองแสนแปดเองเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันขายของน้อยด้วยแหละ มาเข้าไปเลย ดูซิว่ามันจะโหดร้ายแค่ไหนกันเชียว ระดับดันเจียนที่ต้องใช้กุญแจถึงสี่อันในการเปิดเข้าไป เอ๊ะ ทำไมเข้ามามันมืดอะ โอเค เมื่อกี้นึกว่าเกมบั๊กไปแล้วซะอีก ข้ามีโถหลอดแก้วอะไรด้วยฮะเต็มไปหมดเลย มันเหมือนพลังงานที่ผมเอาไว้ใช้ขับเคลื่อนในการเปิดประตูมิติเลย หรือพวกนี้มันคือแบบศูนย์หลักวะ ที่มันจะส่งดันเจี้ยนให้ไปเกิดในแต่ละพื้นที่อ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ มีบางอันแตกด้วยฮะนะ อู้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นเต็มหมดแล้วนะ กุญแจสี่อันได้ถูกปักลงหมดแล้ว มีคนแบบหงายแรงมีคนหงายท้องนี่ด้วยฮะ มีดาบ มีสลาม โอเคสลามไม่กัด มีประตูมิติฮะ เป็นน่าเป็นช่องว่างระหว่างมิติที่มันแตกนะจากการต่อสู้ฮะ เข้ามาประตูข้างในฮะ อันโนดันเจียนสองครับ อะไรอะ มีปิ๊บป๊อปปุ๊บตัวใหญ่ออกมาฮะ ในที่สุดก็มีใครสักคนเนี่ย มาช่วยพวกเราแล้ว สถานที่อย่างเนี้ยมันไม่ใช่สถานที่แบบ อ่าโบราณสถานหรอกนะเด็กน้อย พวกเราเนี่ยคือโจรสลัด ใช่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 เขาคือไพเรตเนาะ เขาคือไพเรตฮะ ฉันและเหล่าลูกสมุนของฉันเนี่ยได้มาตายที่นี่ พวกเขามากมายเนี่ย อ่า ติดในกับดักฮะ แบบตก ตก ตกไปในกับดักอะ ทำให้พวกเราเนี่ยเสียกัน เสียเวลากันมาก ฉันเนี่ยได้กลับไปทำการแบบรวบรวมสหายเนี่ย เพื่อมาทำการปล้นสถานที่แห่งนี้อีกครั้ง สำหรับความช่วยเหลือของนายเนี่ย ขอบคุณฉันมาก ฉันจะอนุญาตให้นายออกไปจากที่นี่ ฉันบอกออก ผมยังไม่ได้ตอบอะไรเลย ดูเหมือนว่าตัวเราเนี่ยจะเป็นคนแบบ โดนชักใยโดยเจ้าสิ่งนี้ฮะ ทำให้มาเปิดกุญแจต่างๆเนาะ เพื่อที่มันจะเอาสมบัติสักอย่าง แล้วบอกว่าถ้าเกิดมันจะให้โอกาสให้เราออกฮะ แต่ดูเหมือนว่าผมจะไม่ออกนะ ไม่ออก อุ๊บ มาซี่มาซี่ ไม่ไหวหรอกนะ ผมนั้นกว่ากว่าจะมาถึงที่นี่ได้ผมผ่านอะไรมามากมาย กว่าที่เองจะจะคิดถึง เอาติดตามด้วยเป็นด้วยเนี่ย สมบัติผมอยากได้อย่างเลยสมบัติที่มันถืออยู่ เองก็เป็นนักล่าสมบัติงั้นเหรอ จริงๆเราไม่ต้องหลบให้ยากเยอะเนี่ยเราแค่แบบกิ้งผ่านตัวมันก็พอแล้วอะ เหมือนโกเลมอะ โอเคฟันสองรอบโอเคไม่น่าขนามือละ เรียบร้อยตายซะ มันคือหอย มีเฟสสองด้วย เออบอสบอสตอนนี้มีเฟสสองด้วยฮะ เลือดผมหายไป สี่ร้อย มันทำอะไรไหม อุ้ยเปิดมิติ เหมือนเปิดมิติเฉยๆฮะตรงกลางมันทำอะไรด้วย ไม่รู้อ่ะผมซัดยับอ่ะ มาดิ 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 เลือดเหลือเยอะเลือดเหลือเยอะ มีอีกร่างปะล่ะ ไม่มีแล้วฮะ ตัวแตก อ้าวเรียบร้อยฮะทุกคนมาเฉลิมฉลองให้กับเราซะแล้ว อ๋อไม่ใช่ฮะอัศวินโอองค์กร ฟังนะนายตอนเนี้ยนายนายกำลังปิดทางเข้าไม่ได้นะ พวกนายคิดพวกนายเป็นใครเนี่ยถึงทำแบบนี้ ไอ้แกดูไอ้เจ้าดันเจียนสิ่งนั้นน่ะมันมันคือแบบอ่าสิ่งก่อสร้างจากมิติอื่น เจ้าสิ่งก่อสร้างสิ่งนั้นเนี่ยมันมีอ่าจุดประสงค์แค่อย่างเดียวก็คือการเข้ามายังมิติของเราเพื่อทำการปล้นนี่แกแก่ขนาดนี้แกยังไม่รู้อีกเหรอว่าสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นเนี่ยมันมันไม่ได้สร้างขึ้นมาจากต้นไม้อะหรือมันเติบโตขึ้นมาเอง ไม่นะท่านพวกไอ้ที่อยู่ของฉันก็อยู่แถวๆพวกนี้แหละแถวๆหมู่บ้านแถวๆนี้นะ ถ้าเกิดมันเป็นทุกอย่างที่ท่านอ่าพูดมาทำไมมันถึงมามาปรากฏที่นี่ล่ะ ดันเจียนเนี่ยมันมีตั้งแต่ฉันแบบอ่าเกิดมาแล้วอ่ะตั้งแต่ทั้งชีวิตอ่ะ นี่คุณ นี่มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนมาก โปรดให้อภัยสำหรับความเสียมารยาทของฉันมากแต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ พวกเราเนี่ยเคยค้นพบเจ้าสิ่งเนี่ยมาก่อนชีวิตของนายอีกแหละ มาก่อนแบบทั้งชีวิตของลุงนะแบบขิงเลยฮะว่าเคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้ว พวกเราเนี่ยสูญเสียการติดตามของมันไปอ่ะ จนมันแบบหายไปในมิติฮะแล้วมันก็มาปรากฏอยู่ที่นี่ พวกเราเนี่ยได้ติดตามมันมาเนี่ยจนเราได้มาแบบถึงที่นี่ฮะ มันช่วยเราเนี่ยค้นพบโลกใบนี้ได้ นายพูดเขาว่าพวกเขางั้นเหรอ พวกเขาที่นายหมายถึงเนี่ยคือใคร พวกโจรสลัดต่างมิติ โจรสลัดต่างมิติกันเหรอ โจรสลัดต่างมิติ เผ่าพันธุ์ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยการรวมตัวของของเหลวแบบต่างมิติ พวกมันเนี่ยได้พัฒนาไอตัวของทางเข้าต่างมิติเนี่ยทำให้พวกมันสามารถเดินทางได้แบบรวดเร็ว รวมถึงการที่จะแบบแชร์แบบความรู้ของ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 พวกมันเนี่ย เข้าไปยังตัวของมิติต่างๆ ตามรายงานของพวกเราเนี่ยพวกเขาน่าจะซ่อนตัวอยู่หลังประตูนั่นนะ แล้วก็ออกมาฮะ แอก เฮ้ย นั่นใครนะ คงไม่ใช่โจรสลัดมั้งนะ แน่นอนเขาไม่ใช่ ขอโทษนะ ขอโทษดูดูเหมือนว่าเด็กคนนั้น โอ้นาย เอ้ยผมยังอยู่ผมยังอยู่ชุดเกราะเต็มขนาดนี้ผมจะตายได้ไงอะ นายพูดว่าอะไรนะ นายจัดการเจ้า jelly robot เงี้ยเหรอ นั่นมันเป็น บอสนะ มันไม่เหมือนผู้ชาย อ่าแล้วนายก็พูดถึงว่ามันไม่มีสิ่งก่อสร้างข้างในงั้นเหรอพวกเขาคิวกันหมดเพราะเอ่อพวกเขาติดกับดัก โอ้ นั่นนั่นนั่นมันเป็นความเสี่ยงสินะ โอเคฉันฉันขอให้มันจะแบบนั้นเป็นเป็นความจริง เดี๋ยวรออยู่ที่นี่สักประเดี๋ยวนะจะจะขอพูดคุยระหว่างสถานการณ์เหล่านี้ก่อน โอเคจากการฝูงชนพวกเราต้องการพื้นที่ Sir yes sir aye aye captain โอเคเขาแล้วเขาขอคุยกับเราต่อ Pirates ตอนนี้ผู้คนทั้งหลายโจรไปหมดแล้ว เอาล่ะทุกคนไม่มีอะไรที่นี่แล้วไปเถอะไปเถอะได้ยินกัปตันแล้วใช่ไหม พวกนายต้องไปเดี๋ยวนี้เลยไป ไปไปไป <laughs> ไม่ผู้คนนี้ไม่เชื่อง่ายนะบอกไปมันก็ไป โอเค จบแล้ว Congratulation ตอนนี้เราเล่นเกมนี้จบเรียบร้อยครับมา recap สักหน่อยดีกว่า อ่าฮะ ตัวของที่เราไปต่อสู้เมื่อกี้ดูเหมือนว่าจะเป็นโจรสลัดอวกาศนะเป็นโจรสลัดอวกาศครับที่มันอยู่ในชั้นประตูที่ ห้าตรงนี้เนาะเป็นโจรสลัดอวกาศฮะซึ่งมันเนี่ยเหมือนเขาที่เล่าว่ามันจะแบบ เป็นประตูมิติที่จะแบบเดินทางเข้าสู่มิติต่างๆเพื่อที่จะออกปล้นสะดมนะ แต่ดูเหมือนว่าการที่เขามาที่เนี่ยเหมือนมันจะมีแบบกับดักบางบางอย่างที่ทำให้พวกเขาเนี่ย ตุยกันไปหมดก่อนที่จะได้ลงมาปล้นเนาะ โอเค ก็จะมีประมาณที่นี่แหละ แล้วก็ทหารพวกนั้นก็เข้ามาตรวจสอบสถานที่แห่งนี้ฮะ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ Moonlighter ก็จะเป็น part สุดท้ายแล้วเดี๋ยวได้จัดการบอสทั้งหมดแล้วสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเกมหน้าเป็นเกมอะไรค่อยมาต่อกันต่อนะสำหรับวันนี้ bye ร่ำรวยร่ำร่ำร่ำรวยร่ำรวย